จาก 5 ส สู่ 9 ส เพื่อความสุขและความสำเร็จร่วมกัน สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 กิจกรรม 5 ส ประกอบด้วย สสาง ของที่ไม่จำเป็นขจัดออกไป สะดวก หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งาม สะอาด ทำความสะอาดอุปกรณ์และบริเวณที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ สร้างนิสัย สร้างทัศนคติที่ดีในการทำงาน สุขลักษณะ ดูแลสถานที่ให้น่าทำงานมีความปลอดภัย สู่ 9 ส เพื่อความสุขและความสำเร็จร่วมกัน Happiness Success Society ประกอบด้วย สติ มีสติใช้ชีวิตตามปกติ อย่าตกใจกลัวจนเกินเหตุ ขอให้ตระหนักแต่อย่าตระหนก เพิ่มความระมัดระวังและช่างสังเกตให้มากขึ้น สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตนตามสถานภาพและกาลเทศะ แต่ในเวลาเดียวกันยังคงมีความมั่นใจในตนเอง สุจริต การไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ ปราศจากความรู้สึกลำเอียงและอคติ สะอาด ฝึกรักษาความสะอาด ทำเป็นนิสัยต่อเนื่อง คือ การพัฒนาตน สร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ คือ ขุมทรัพย์มูลค่ามหาศาล เราสร้างเองได้ด้วยสมองของเราเอง สง่า การมีสง่าราศีนั้น ไม่ใช่แค่การทรงตัวให้สวยงามตลอดเวลา แต่รวมถึงการควบคุมการกระทำและความคิดด้วย สามัคคี พลังจากการทำงานเป็นทีมยิ่งใหญ่กว่าเราทำคนเดียว เสียสละ เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ สังสรรค์ สร้างโอกาส ปลดปล่อยความเครียด 5 ประโยชน์จากการสังสรรค์ ได้สร้าง connection สร้างโอกาสให้ตัวเองเจอคนใหม่ ปลดปล่อยความเครียด ได้ไอเดียใหม่ๆ ได้ข้อคิดเรียนรู้ชีวิต